อกเล็กใส่อะไรก็ไม่สวยต้องดูสวัสดีค่ะชื่อปุ้ยป้ายนะคะอายุ21 e ปีค่ะปัญหาหน้าอกเล็กหรอคะเมื่อก่อนป้ายก็คิดว่ามันไม่ได้สําคัญอะไรนะคะแต่พอเราเข้ามาหาลัยอยัาเงี้ยคะ่ะเราก็แบบเจอเพื่อนที่แบบเขาหน้าอกใหญ่ๆแล้วเขาใส่เสื้อผ้าสวยเงี้ยคะ่ะเราก็เลยแบบคิดว่าเออเราก็อยากมีหน้าอกบ้างเราก็ทําได้แค่ดันๆเราอะคะ่ะกลัจวจนคอก็ยังไม่ขึ้นนะคะพี่ จนได้มาลองตัวหนึ่งนะคะบอกได้เลยว่าลืมทุกตัวที่เคยลองมาทั้งหมดเลยค่ะนี่เลยค่ะซาบิ l ่าเบลต์ครีมเป็นครีมบำรุงหน้าอกที่คิดค้นโดยเภสัชกรค่นคะน้องมีคุณสมบัติช่วยเพิ่มขนาดหน้าอกของสาวๆให้ใหญ่ขึ้นปูขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติค่ะแถมยังช่วยให้หน้าอกกระชับเต่งตึง ตัวนี้เป็นสูตรใหม่นะคะเข้มข้นขึ้นถึงแสงเท่าเลยนอกจากจะช่วยให้หน้าอกของเราใหญ่ขึ้นแล้วน้องยังช่วยเพิ่มความขาวกระจ่งใสลดรอยแตกลายช่วยให้ผิวบริเวณหน้าอกของเราเนียนนุ่มขึ้นด้วยค่ะส่วนราคาก็เบาๆเ,เ,เหมาะสําหรับนักศึกษาม,มากเลยค่ะเพียงแค่590บาทจากราคาปกติ790บาทนะคะถ้าเทียบกับผลลัพธ์และความปลอดภัยแล้วคือคุ้มมากเลยนะคะทุกคนแต่ต้องระวังของปลอมจากช้อปปี้และลาซาด้าด้วยนะคะถ้าอยากได้ของแท้ ต้องสั่งที่เพจของบริษัทเท่านั้นค่ะใครสนใจสอบถามได้เลยนะคะมีพี่พี่แอดมินคอยให้คำแนะนำอยู่ค่ะ